มาเมนีกากาตะแค่สบายดีพี่น้องวุ้นสกุลสกุลเนาะเมนีกาพ่อกับป็่น้องโสกคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพ่อกับไม่นม้องโสกเมนีกาเป็นเวลาตอนแดงแดงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเมนีสิพาพี่พน้องไปหาเลาะทงซะก่อนแต่ว่าบ่แม่นไปขุดเขียดพี่น้องเอ้ไปเลาะทงกัลสิไปงุ้มหอยเสื้อดีกัน คืออยากหอยเจ้าดีเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยโอเคบ่ฮู้ว่าสิมีบ่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเป็นโสดไปสุดนั่นก็คือมีพอได้กินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยข้าวเช้าว่าหอยกัเพราะว่ามันหลายยามหน้าแซงพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายามฤดูนี่กักโกเข้าต้นเข้าคือสิใหญ่ดีพี่น้องเอ้ยคือสิสวยงามบรรยากาศอะไรเนาะโอเคแต่ว่าไปมื้อนี้กบ่ได้ไปคนเดียวดอกพี่น้องเอ้ยไปกับหลานสาว2คนเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้บ่หอยกับอะไรโอเคแต่ว่าก่อนไปเป่น้องโสดกรับขอขอบคุณ LC ทุกท่านที่เข้ามาให้กระตังใจเป่น้องโสดเนาะมากดไลด์กดแชร์ตลอดมากก ก็กุได้ะไรๆพี่น้องเอ้ยเบียร์รุ่นเป,นนไปไม่น้องโส้กับหลานสาวพี่น้องเอ้ยว่าสิได้บ่หอยมื่อกี้ดแดงมาเนี่ยนะไปส่วนตัวนี้ก็สิเป็นหลานสาวมนมส้มพี่น้องเอ้ยสบายปลาลูกนี่แหละสบายดีเมื่อกี้ก็สิพาไปงมหอยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหาสิพาไปงมหอยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีบ่ไปไป,ไปย่างพามันคำกินน้ำปั่น่พีน้องเอ้ยเพราะว่าอากาศฮ้อนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ได้ อากาศนี่งห่อนแห้งพี่น้องเอ๋ยทั้งบ้านใดเมืองใดเป็นคือบ้านไม่้องโศกแน่บรรยากาศส่วนนี้นี่งห่อนแห้งพี่น้องเอ๋ยไม่้องโศกและคือย่านอันเบิ่งในขคาวในหยังพี่น้องเอ๋ยกาบางตรงทินกระลบงังเป็นจูเป็นใจนดเด้อพี่น้องเด้อกามีจิตใจมีสติวัชร์นซ่าส่วนหลายจะมีเหตุการณ์ที่ว่าไพ่ใหม่พี่น้องเอ๋ยประเทศลวาวเฮาหรือว่าเขตบ้านไม่้องโศก,ก็จะมีเป็นบางบอนอยู่พี่น้องเอ๋ยบ้านใดเมืองใดกามีจิตใจหรือว่าระมัดระวังสอยกันพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าอากาศมันห้อนแห้งเหตุการณ์มันก็คือหลายอย่างวาัน เป็นท้องสุกละคือย่านหนึ่งอาการหอนี่พี่น้องเอ้ยปลาเงินปลาช้านกับเบย่กปลาเด้เพราะว่าปักพื้นปักไฟเขาก็ต้องถอดเรียบร้อยไม่ได้เขาใช้ใไส้นะเขาต้องระมัดระวังพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งหอยก่อนมีบ่ตอนนี้เป็นท้องสุกไก่ย่างหอดทุกนาเด็กพี่น้องเอ้ยปลาทุกโคกเขาโคกมีเขาเจ้าแต่ว่ามาตอนนี้จะอากาศงามแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าต้นเขาไก่ใหญ่บรรยากาศแามแดงพี่น้องเอ้ยอยู่ไกลอยู่ไกลเบิ่งไปกันกินหอดบ้านเดี๋ยวเรอเบิ่งหอยก่อนว่าสิมีโบหอยก็เพราะโคกเขาใหญ่ย่านบ้าน แต่ว่ากสิโลเบิ่งน้ำคลองเลยพี่น้องเอ้ยนี่น้ำตามคลองน้ำกับโอมีคลองเพราะว่าเขาจะบไปเอาน้ำขึ้นสิมีอยู่วะหอยนี่พี่น้องเอ้ยป๊าดขวัสดิ์สอนเข่าเขาจะบังเลยคว่ำเขียวงามพี่น้องเอ้ยูต้นใหญ่เริ่มแตกคว่างเตอโก้ยเริ่มแตกกอพี่น้องเอ้ยเริ่มสีม่านมาสันซักโก้เข่าก็ดีย่ำเดินซีนี่เดินเดินซีนี่ม่านพี่น้องเอ้ยเข่าเดินหานี่เด็เกี่ยวเดินหกโต๊ะกาต่อนหน้าปีอีกป้าโอ้สุดเห็ดสองละรูการเดี๋ยวเราเบ่งหอยก่อน เดี๋ยวลงเก็บหอยก่อนพี่นเอ้ยพี่อยู่ป่าเขาพี่เล่าเมนคง้มอยว่าอะไรบุ๋งแต่ว่าเพคนจะบริการกุ๊กเขาเลยพี่นเอ้ยเพราะว่ากุ๊กเขาแก่ย่างกุ๊กเขาแก่ก็จะบริการกุ๊กเขามันเ,เดิอดแก่แดีวหอยก็จะบริโภกัดก็ที่พอได้ตุ่มมาเล้งอยู่หรอก เพราะว่าทั้งตาเพิ่นมาอยากต้มจำเจวเหฮทเชวซี่ฟูดส,ม,ส,ม,สม,มุนมันหวานโอ้ยคักเป็นอโอ้ยจำฟ้าตัวขึ้นไข่ใส่ใบเขาพร้อมถน้อนมึงเนี่ยนี่ไข่เพิ่นจะต้องเพิ่นกระบอกด้นนี่บอกระตมีลูกน้อยกระายขึ้นายขึ้นอยู่เี่โอ้โกูเขาก็ง่าม,มันดีเพิ่งเอ้ยเพราะว่าเขามันห่างกับเจ้าส่วนไรรูนี่จะเห็นหน้าบ้านเด้ โอ้ยหอยหอยซื้อดีหอยรักกินเขาเขาก็เคี้ยวงามขนาดเราไม่ได้ปุ๊าตัวอู้ตัวนี้สองหน่วยนี่สองสามหน่วยปูอยู่บนเดียว Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn 包米了。嗯嗯 ข้าเจ้าเก็บไปขายพี่น้อยมันเริ่มอยากรับเนี่หละรับกะดีคือกันไม่จะบริจิ้กโคกเขาปุ๊กกเขาเก็บไปขายนี่อันหัวมันอนก่กิโลหนึง 40, น่งสี่สิบพันปุ๊กเลยกิโลหนึ่งอันเป็นเงินไทยวันเท่ากับเป็นเงินไทยเท่กากับซีอยูใอ่ในประมาณอันกิโลหนึ่งหกสิบบาทเลย่ลืมพแพงเล้วหัวห้อยนี่ก็ได้ มองในพเติการกเขาจนเหี้ยนบุก,กตัวนี้ เฮ้ยขี้ขมกับมีบังนี่มึงมันกัดกกเขาในพื้นที่ห่างที่น้อเอ้ย เหมอนตุ่มคือสิพี่ขาดยวตรงไหนอุ๊ยอากาศก็จะเป็นห้อนเลย เือแตนเือแตนป้าตัวสอนหอยบปกันี่คือสิพี่ค่ะนี่แต่ว่ายางนี่บรรยากาศกูเข่าบ่ค่อยได้เลยอาตะกู้ออนอ่อนนะครับใก่โอ้โหงง่ายมันเนี่ยพี่สวดให้จุกุ่มพราะจำว่าขาเจ้าอันหากิปไปขายขึ้นเนโซกเบาพ่นโอยกิโลนึงหกสบาทเป็นเงินบาทไม่ต้องโซกก็สี่สิพันผู้ใดชี้ถึงไ่บอกง่ายบอกง่ายู้ นี่เท่าอากาศห้อนนะดอพี่น้อยฮัตตาบามีข้าวอยู่ว่บผลจิตกนะแต่ว่าเห็นต๊จแก้เทืาไดโต๊ก,กักออรกกพระตะคึมพี่น้อยคึ้มมากเลยิบๆๆอ,อยยาให้มาต๊บ้านไม่ต้องโซกเนี่ยต๊ข้างใดก็ได้อากาศห้อนแหง้งพี่น้อย,อยมาเก็บหอยรอบแรงมนี้พี่น้อย ดีดีดีนม่นักโตอะไรเลย ปาตัวเนี่ยพี่นุ้ยคือสิพร้อมเพียงพร้อมใจกันอันสวนกันอันปั้มกกเข่าลงสลกได้โกหนึ่งสี่หน่วยบางเนี่ยคือสิ่มาเลิกมาเลิกมูมาปั้นก็มาปั้มกกเข่าบ่วหูหูหอยเป็นกาดพวกเนี่ยหน่วยหน่วยหอยเปิลกาดอ่าตัวเจ้าเก่งคักปั้มกุกเข่าลงได้โกหนึ่งเข่าโกแก่มาหาแก่ป่ะต้น mấy tư nói xong phút đi lỗi tôm trong treo si phụt xong phút xẹp đây đáy cả bột xẹp rồi nói xong phút đi xẹp ปลาตัวผีดกอุบลเนี่ยสว่วนกระปั้มกุ้กเข่าลงอีกในจุดขาดตัวนี้กนกเก่งขักแต่เพื่อนนี่จัหน่วยสองสี่หกหน่วยหกเอ็ดหน่วยเยอะเลยปลาตัว ส่วนตะเวนก่ายหยับลุงหยับลุงพี่น้องมึงเนี่ยบรรยากาศยามแรงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ้านแมงสู่บ่มีดอกจานเด้ออยากเห็นกุ๊กลอกจานยากแน่พี่น้องเอ้ยบ่มีกุ๊กลอกจานก็เห็นกุ๊กลอกจานก็ะแงสิงามกว่านี้บรรยากาศผู้พาปลาไม้พี่น้องเอ้ยรอนแรงบ้านแมงสู่งามแห้งพี่น้องเอ้ยกุ๊กเขาง่ายตะเวนยังขี่แดงๆอยู่เป็นสู่กับสิได้ย่างเมื่อไรครับหลานพี่น้องเอ้ยย่าเมื่อกบะปุกไก่ดอกประมาณอันทรานาทีก็คือสิหอดเพือน มังบริไกลไปเลยเดี๋ยวมังโซ่ให้เบิ้งหอยบริหลายสำหรับนะโร้านสาวกเงาสาวอีกหับอีกเงยกอแต่กอแต,อแต่อาการห้อนแห้งไปเลยนี่เดี๋ยวเบิ้งหอยหอยกับเก็บข้าวเดียวได้กับร้านสาวเพิ่นมีตัวน้อยพอดีกินไปเลยพวกนี้เพราะว่าข้าเจาเ้าเก็บข้าเจ้าก็หาบเมืออ่อไ้เลยข้าเจ้าเอาเมื่อขายคือ้ม่ป้องโซ่ว่าวอาหน่ะเด็กกิโลหนึ่งหกสิบบาทพวพี่นเลยเก็บอันจีบเอาแต่หัวมาเนี้ยหัวมันนึ่กิโลหนึ่งหกสิบบาทแต่ว่ากับพวกกินอยู่พีไปเลยเพราะว่าเพื่อสิอได้โลหนึ่งเลยเนาะนี่ หัวม okay. so so <t ot úc ados> ันก็ไงแต่ได so ้กินโอเคเดี๋ยวมันสูบสีนย่างเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยบันี้เดี๋ยวเมื่อพอกันอยู่เฮือนคนนีหลังจ่าของเฮือนกัเดี๋ยวมันสูบหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็พี่น้องเอ้ยบันี้ปาดหอยกระเดียบลายแต่ว่าทั้งตาเพิ่นว่าให้ต้มเอาเพิ่นว่าต้มเอาเพื่อนอยากต้มจำแจวน้องเอ้ยผู้เฒ่าเพิ่นมักนเพราะว่าส่วนใดก้อยน่ะเพิ่นบ่มักเพราะเพิ่นผิดกระโเด้ผดีดังเฮาใส่ข้าวขัวเขายังนะ เผ็ดเกินไปเพื่อกระโบมักอันนี้เพิ่นต้มแล้วกะจำเจีวรูกแค่เน่มักเผ็ดร้ายประจำร้ายเปรจำนอหจ่าสองหน้ามันสองกำหน้าหน้าก็ใส่เลยที่สีออกเบดอะไก็ดีเลยก็ใส,ส่หมอก่อน ต 2, <c oughs> ้มคาบนึ่งเถออยยังสุกขนาใส่กันยังสุกปรุงเกลือเป็นนัว่ก็ไปต้มอันนี้เดี๋ยวมันสุกปรุงเกลือเป็นนัวก่อนเถ้ยเดี๋ยวเส่เกลือก่อนนี่เสกเกลือเอาตาเราว่ใส้เปรี้ยงสได้ไหดูแล้ววมันจะเสกมันจนัวคนว่เดีวมีไป่อยอาขามันกเดี๋ยวไปขังไฟก่อน เดี๋ยวเราบางถา่าบอกพวดกะมังสุกไปหาตำแก้วก่อนหน่อยตำมะพริกก่อนหน่อยตำเต็มแก้วแก้วจำเดี๋ยวตำมพะพริกก็อะไรก็คืปิ้งเคียนแหงใหง่ายเพื่อนเพราะว่าอันทั้งง่ายเรากินหอยบรายหนึ่งวนะ่าเราเป็นกระเพาะนะปิ้งปิ้งเคียนแหงเพื่อนโอเค ตามแรงเรียบร้อยพี่น้อ้ยเดี๋ยวแม่้องโซกสีทำการปรุงก่อนมันใส่เกลืออันนับโซกมันเป็นงัวตามไยน้ำแปรกนี่ตามไยผักหอมพี่น้อ้ยคอยระวังเสียลายอยู่พี่น้อ้ยเสียลายบ่มี่มะนาวมึงค่ำจังคืดพ่อแม่้องโซกเลยมากค่ำโพดล่ะน้ำต้มใส่ก่อนน้ำต้มน้อย ใส <po bio> okay. ่กระคอมโปะเดี๋ยวโอเคหลังจากตำเจลวแล้วก็มาปิ้งเคียนแหง่ายก็หนอ่ยในตากปลาไปกระทงย่างมีปลาแหงนี่ยอ่ะมันเคียนแหงเลยเพราะว่าอาหารปูดของง่ายเลยอันจะพวกแหงยังนจะพวกไปพวกย่างแหงนี่เรามักกินก็ยังเพราะว่าไปกินอันโบไรเป็นหนุ่ยกินหองโบไรเพราะว่าพิษกระเพาะ ก็ได้ปิ้งเกี๊ยนแห้งปุนเกียไม่นจะตัวยิ่งย้ายโมตมหอยกระพุทดวงๆดลงหน่อยเดี๋ยวมันสูกปุ่งก่อนผัวเผาสิปิ้งเคี่ยนแน่ ปีเกียรดบบโ้บบโปรดได้รอย่าตักต้มหอยก่อน่วนตัวนี้ก็สิเป็นขขาวแรกไมนตองโซกพี่นุองเล่จามีสูตรตากไงกินไล่ต้มหอยอาหารง่ายเลยปิ้งขีดอัดนอก นี S <S <々>่มาเร้อพี่น้องเร้อกินข้าวแลงแล้วไม่ต้องโซกมอนี้ไหลต้มหอยเสื้อดีพี่น้องเอ้ยแ้วก็ปป้งเขียนแหงแน่จำแจวแก้วของบริษัทบางนาวซัมบมมีอันบานาพี่้องเอ้ยข้ากระดไปซื้อกินเตาที่มีพี่้องเอ้ยจกฮ็ดจะได้เนาะโอเคมาเด้่กินข้าวแลงแล้วไม่ต้องโซกมอนี่โม่แต่พี่พี่เองอืมใคที่ขาเสนอเฮ้ยฮอร์ที่ เอว่าจะมาเขาจะกินใบไคไอมกิบิขไคโลหนึ่งอันนี้หกสิบบาทตัวนึงสุกเอาอีไัวก็ว่าโลหนึ่งสี่สิพันเนาะตาเขาเขาซื้อโดดเพราะอะไรมันรับเนี่ยมันกินเข้าไรมันดื้มากกินตัวอะมันดื้อวะมาตอวว่าหน่ไฟแล้วเขาตู้ห่างไป อาหารจังก็ตกจะเี็นไงจะเห็นก็เซลนั่กินจังบ่ายก่อขกินคนเผาเนาะี๋้วพูดีหง 别的。<Okay. S 2> <Yes. S 1> okay. ออนนตอนนี้ไม่ต้องโซโกัไดีกินเขา,าเกินน้ำเรียบร้อยแล้วกะกินมีเีตเอาปิดใบก็นี่เอาเพียงคนเนาะพี่้องเนาะข้าจังพวกกันไหมคิดหนักแต่ปา ผู <Net> ้ใดที่มาขาวเมื่อไม่ไม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปส่งของเมน้องโซงเด้อพี่น้องเด้อผู้เป็นข้างใจในการให้คลิปต่อไปแต่ว่าผู้ใดไม่อยากพลาดคลิปเม่อไม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามพาไปส่งของเมน้องโซนี่เด้อพี่น้องเด้อ